อิสราเอลและกลุ่มฮามาสในกาซานั้นเปิดศึกปะทะกันรอบใหม่หลังการเสียชีวิตของชาวปาเลสไตน์ที่อดอาหารประท้วงในเรือนจำของอิสราเอล โดยปาเลสไตน์กล่าวหาอิสราเอลว่าจงใจฆาตกรรมชายคนดังกล่าวค่ะ เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วกาซาตลอดช่วงค่ำวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีกาซาในครั้งนี้นั้น พุ่งเป้าไปยังฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาส ไม่ว่าจะเป็นคลังเก็บอาวุธ แหล่งผลิตอาวุธ และศูนย์ฝึกเพื่อทำลายขีดความสามารถทางการทหารของกลุ่มฮามาสค่ะ และป้องกันไม่ให้เกิดการโจมตีขึ้นอีกในอนาคต พร้อมกับระบุว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อการก่อการร้ายทุกอย่างที่มาจากกาซาและจะต้องรับมือกับผลกระทบที่ตามมา ปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธในเขตกาซานั้นได้ยิงจรวดโจมตีอิสราเอลอย่างน้อย ยี่สิบสอง ลูก โดยระบบต่อต้านขีปนาวุธไอรอนโดมสามารถสกัดไว้ได้ สี่ ลูก การโจมตีในครั้งนี้ก็ทำให้ฝั่งอิสราเอลนั้นมีผู้บาดเจ็บสาหัส หนึ่ง คนค่ะ ชนวนเหตุของการโจมตีระลอกล่าสุดก็เกิดจากการเสียชีวิตของคาเดอร์อัดนาน ชาวปาเลสไตน์วัย สี่สิบห้า ปี อดีตโฆษกของอิสลามิกจีฮัดที่เสียชีวิตในเรือนจำของอิสราเอล หลังประท้วงอดอาหารนาน แปดสิบเจ็ด วัน โดยอัดนานถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านนโยบายคุมขังของอิสราเอลค่ะ ขณะที่ปาเลสไตน์ก็กล่าวหาอิสราเอลว่าจงใจฆาตกรรมอัดนาน ด้วยการปฏิเสธคำร้องขอปล่อยตัว และให้เขาอยู่ในห้องขัง ทั้งทั้งที่มีอาการป่วยรุนแรง ในขณะที่อิสราเอลก็ระบุว่าอัดนานนั้นเป็นฝ่ายที่ปฏิเสธการรักษาค่ะ อัดนานเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์คนที่เจ็ดที่เสียชีวิตในเรือนจำของอิสราเอล และเป็นคนแรกที่เสียชีวิตจากการอดอาหารค่ะ